สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี แทนคุณแผ่นดินไทยทุกท่านนะครับวันนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษานำไปพัฒนาต่อยอดทำทุเรียนของตัวเองให้เกิดมีระดับความสมบูรณ์ของต้นนะครับแล้วก็รู้จักวางแผนว่าจะทำให้มัน ออกดอกตอนไหนนะครับติดลูกให้ได้ทุกต้นจะต้องทำอย่างไรบ้างโดยให้ศึกษาดูจากเจ้าของสวนท่านนี้นะครับ สวนของท่านอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีทั้งหมดประมาณสิบห้าไร่ อายุของต้นทุเรียนก็ประมาณ ห้าปีคือก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะครับเพื่อนๆครับว่าอาจจะต้องใส่ปุ๋ยช่วงไหนใส่สูตรไหนยาแมลงควรจะเป็นตัวไหน ให้น้ำอย่างไรหัวสปริงเกอร์ควรที่จะเป็นหัวชนิดแบบไหนเพื่อการใด ไม่มีความรู้เลยจริงๆนะครับเพื่อนๆแต่ท่านนี้นะครับเขาต้องการที่จะไม่อยากจะไปเจอความเสี่ยงไม่อยากจะคิดเอาเออเองทำเองฟังคนโน้นมาคนนี้มาจึงได้โทรหาผมเมื่อประมาณสักเดือนมิถุนายนกลางๆเดือน ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยต้นทุเรียนของท่านเนี่ยนะฮะก็ทรุดโทรมเป็นอย่างมากเลยนะครับแทนที่จะแตกกิ่งก้านสาขาก็ไม่ไปนะครับมียอดใบเหลืองต้นเน่า ทั้งๆที่ประมาณ ห้าปีแล้วนะครับ โดยที่เจ้าของสวนท่านนี้นั้นได้ประกอบสัมมาชีพอยู่ที่ทางกรุงเทพมหานครโน่นแหละนะครับแต่สวนอยู่ที่ศรีสะเกษนะฮะ แต่ก็ต้องการที่จะมีสวนทุเรียนที่มีระดับความอุดมสมบูรณ์แบบมืออาชีพ เอาไว้พึ่งพาอาศัยตอนที่เกษียณ การทำงานออกมาแล้วโดยผมเองเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำให้ท่านได้ไปทำเป็นข้อๆเลยนะครับส่วนนี้ผมไม่ได้ขับรถไปหานะครับ เราก็ติดต่อกันทางไลน์บ้างทาง เฟซบุ๊ก บ้าง การกำหนดขั้นตอนอะไรทำก่อนทำหลังเนี่ยผมจะเขียนให้ท่านเป็นข้อๆเลยข้อหนึ่งทำอะไรข้อสองทำอะไรข้อสามทำอะไรข้อสี่ทำอะไรเพื่อให้ท่านได้เข้าถึงวิธีการและนำไปทำแล้วประสบผลสำเร็จคือแนวทางไหนมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดของคนคนนั้นแต่มันอยู่ที่ต้นทุเรียนของตัวเองนั่นแหละจะเป็นคนบอกเจ้าของสวนว่าเออฉันสมบูรณ์แล้วฉันได้กินปุ๋ยอิ่มเต็มแล้วฉันแสดงอาการให้เห็นแบบนี้นะต่างหากนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ของต้นทุเรียนที่แสดงออกให้ทางเจ้าของสวนรวมไปถึงผม ได้เห็นกับตานะครับว่าในแนวทางที่เราให้ทำเนี่ย มันตอบสนองต่อระดับความสมบูรณ์ของพืชได้จริงไหมต้นทุนลดลงไหมขั้นตอนกระชับลงไหมไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนไหม เดี๋ยวเราไปว่ากันในรายละเอียดในคลิปนะฮะว่าผมให้ทำอะไรบ้างครับไปครับ แรกเริ่มเลยเนี่ยผมก็ได้อธิบายให้ทางเจ้าของสวนได้รู้ว่าท่านครับการกินอาหารของพืชเนี่ยมันมีอยู่สองทางนะทางหลักคือมันจะกิน จากทางดินทางรากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราควรที่จะให้ความสำคัญในส่วนนี้มากที่สุดเลยทางที่สองคือกินทางใบกินทางใบเนี่ยนะครับมันจะกินอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาจะได้จากอากาศธาตุที่มันมีอยู่แล้วนะครับเป็นอาหารฟรีว่างั้นนะครับเพื่อนๆและผมก็ได้บอกอุปสรรคว่า แล้วปัญหาอะไรที่รากของพืชเนี่ยมันกินปุ๋ยไม่ได้มันก็คือค่าความเป็นกรดของดินไงเพื่อนๆที่ได้รับการสะสมมาเป็นเวลา ห้าหก ปีเนี่ยนะครับหมักหมมสะสมจนค่าดินเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าจากปุ๋ยเคมีที่เราให้จากยาฆ่าแมลงที่เราฉีดเราพ่นนี่แหละจากการหมักหมมของสภาพความชื้นสภาพภูมิอากาศเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ดินมีค่าของความเป็นกรดหรือบล็อกธาตุอาหารนั่นเองผมจึงให้ทางเจ้าของสวนเนี่ยทำการ ล้างกรดล้างสารตกค้างอะไรต่างๆในดินนี้ออกก่อนด้วยน้ำยาซูเปอร์เคลียร์สองขวดครึ่งต่อน้ำพันลิตรหรือว่า ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรผมให้ฉีดพ่นดินก่อนนะก่อนที่จะฉีดพ่นดินผมก็ให้ให้ขึ้นน้ำก่อนให้เปียกฉ่ำชื้นก่อนนะฮะจากนั้นเมื่อเราผสมน้ำยาซูเปอร์เคลียร์ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ฉีดทับตามลงไปผมให้ทำสองหน ทำวันนี้ รอบแรกและหลังจากนั้นนับไปอีกห้าวันทำครั้งที่สอง เมื่อเราทำครั้งที่สองเสร็จแล้วสามวันผมก็ได้สั่งให้ใส่ปุ๋ยทางดินได้เลยมันจะสูบฟึบขึ้นไปเป็นจำนวนมหาศาลมากโดยที่ไม่มีตัวกีดตัวกันแล้วนะครับส่วนทางใบผมก็ได้ให้พ่นเพียงแค่ไข่มองตัวเดียวเลยนะครับเพื่อนๆไข่มองในอัตราสามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร นอกนั้นก็ให้บวกแค่ยาฆ่าแมลงเข้าไปเท่านั้นแต่ในกรณีนี้นะครับมีการล้างต้นด้วยนะครับตามกิ่งตามใบนะฮะมีคราบเชื้อของฟิวซาเรียมหรือไฟทอปธอร่านะฮะหรือว่าในกลุ่มของแอนแทรคโนสนะฮะที่ทำให้ใบไหม้เนี่ยนะครับเหล่านี้ ผมก็ได้ให้ใส่ซูเปอร์เคลียร์ขึ้นไปด้วยนะครับในอัตราหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนอกนั้นก็มาบวกแค่ไขมองแล้วก็ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นขึ้นไปเลยนะฮะ เมื่อท่านได้รับขั้นตอนจากผมเรื่องนี้ท่านก็สั่งให้คนงานที่อยู่ศรีสะเกษเนี่ยนะครับ ปูพรมเลยนะครับเกณฑ์ระดมคนเข้ามาทำการฉีดพ่นทั้งทางดินและทางใบ จากนั้นเมื่อผ่านการล้างแล้วสามวัน นะฮะมีการให้ปุ๋ยผมก็ได้แนะนำให้ใช้สูตรเสมอสามส่วนมาบวกกับยูเรียหนึ่งส่วนนะฮะแล้วก็ใส่ตามปกติธรรมดานะครับต้นขนาดนี้ก็ประมาณ ห้ากำมือนะฮะแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็เพิ่มไปสักกำมือหนึ่งต้นเล็กก็ถอยลงมาอีกสักกำมือหนึ่งนะฮะ เมื่อให้ปุ๋ยแล้วก็มีการให้น้ำมันก็จะมีเวลาเหลือขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะให้ทำอะไร ผมก็ได้สั่งการไปว่าเมื่อใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนงานก็จะว่างก็จะเกณฑ์คนงานครับเพื่อนๆมาตัดแต่งกิ่งกัน นะฮะ ต้นทุเรียนเนี่ยการตัดแต่งกิ่งที่มันรกทึบมากเกินไปออกเนี่ยมันจะเกิดการโปร่งโล่งรับแสงมาปรุงอาหารได้ดีใช่ไหม อ่ามันก็จะแตกยอดแตกใบออกมาเร็ว เรียกว่ายิ่งตัดยิ่งโตยิ่งสะพรั่ง ยิ่งแตกกิ่งก้านสาขาออกมานะครับเพื่อนๆและเมื่อทำการล้างดินใส่ปุ๋ยฉีดพ่นอาหารทางใบผ่านไปนะครับตัดแต่งกิ่งผ่านไปแล้วสิบแปดวันเพื่อนๆมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของท่านนี้นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมเห็นไหมฮะ มีการแตกยอดแตกใบแตกกิ่งก้านสาขาออกมากิ่งใครกิ่งมัน เขียวชอุ่มพุ่มสวัย ทั้งทั้งที่เพิ่งผ่านการฟื้นฟูบำรุงมาเพียงแค่สิบแปดวันเท่านั้นคำว่าสิบแปดวัน นับตั้งแต่เริ่มทำก็ตกอยู่ที่วันที่สิบแปดกรกฎาคมพอดีนะครับสภาพโดยรวมแทบทุกต้นก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าผมก็ได้กำชับนะฮะเวลาทุเรียนแตกยอดแตกใบอ่อนขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นที่รุมถึงของพวกกลุ่มแมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพลี้ยกลุ่มหนอนใช้ยาแบบไหนนะครับชนิดไหนกลุ่มไหนผมก็ได้มีการประสานกันทางไลน์แล้วก็ทางเฟซนะครับผมก็ส่งตัวยาชื่อตัวยาไปให้ให้พี่น้องไปหาซื้อเอาตามร้านค้าใกล้บ้านและได้มีการอธิบายด้วยว่าแถบสีทางด้านล่างของฉลากยาเนี่ยแต่ละแถบสีเนี่ยมันจะมีสีเหลืองสีแดงนะสีฟ้ามันแต่ละตัวเนี่ยมันคือหมายความว่าอะไรนะฮะคำว่า อี ซี มันหมายความว่าอะไร อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เพื่อให้พี่น้องเจ้าของสวนมีการ เกิดความรู้ว่าเวลาจะไปซื้อยาเนี่ยควรจะไปซื้อแบบไหนนะฮะมาใช้ให้มันตรงปกมากที่สุดนั่นเองนะครับแมลงถึงจะลดการระบาดลงมาได้นะครับ แต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะฮะเพื่อนๆครับ มีการป้องกันแมลงไม่ให้ไปทำลายใบอ่อนได้ดีค่อนข้างมากๆเลยนะฮะ ในขณะที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับเป็นวันที่แปดสิงหาคมเมื่อประมาณสักห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางเจ้าของสวนก็ได้ส่งลักษณะอาการของต้นมาให้ผมได้ชมนะครับทาง Facebook นะฮะก็ปรากฏว่าผมได้มองเห็นว่า ลักษณะ ใบของต้นทุเรียนเนี่ยนะฮะมีการลักษณะเหี่ยวซูบใบตกนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทราบอยู่แล้วล่ะว่าอาการแบบนี้เนี่ยคืออาการขาดน้ำส่วนมากแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นฝนตกก็จะไม่ไปให้มันนะฮะในขณะที่ทุเรียนต้องการเร่งการเจริญเติบโตเนี่ยผมจึงสั่งให้มีการให้น้ำ โดยกำหนดให้ ขึ้นน้ำรดน้ำอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีทำไมต้อง สามสิบ นาที ก็เพราะว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ยนะฮะ ซึมลึกลงไปในดินเป็นคืบเลยแหละนะครับ ทางเจ้าของสวนก็ เมื่อรับรู้ได้ตามนั้นก็ได้ไปสั่งให้คนงานเนี่ยมาให้น้ำแล้วก็มีการประเมินด้วยนะครับ ด้วยการขุดดูว่าระดับน้ำเนี่ยมันซึมลึกลงไปได้ตามที่ผมบอกหรือไม่ก็เป็นอันว่า สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆ เมื่อทำได้รากของทุเรียนได้กินน้ำได้กินอาหาร อย่างสมบูรณ์กลับมาอีกทีนะฮะใบก็มีความรู้สึกว่าเต่งตึงขึ้นมาทันทีเลย แน่นอนนะฮะผมก็ได้กำหนดให้ไปหาซื้อนะครับหัวสปริงเกอร์ตัวระดับกลางๆนะฮะมาใส่ด้วยนะฮะโดยให้ซื้อขนาด สี่ร้อย คำว่าขนาด สี่ร้อย ก็คือน้ำจะออกจากหัวนะครับประมาณนะเพื่อนๆ สี่ร้อย ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะฮะ เพราะว่าตัวนี้จะให้รัศมีน้ำที่ครอบคลุมพื้นที่ใต้ทรงพุ่มได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนระบบหญ้าที่อยู่ในนั้นเนี่ยผมก็บอกอย่างนี้นะครับให้ตัดเอาถ้าตัดไม่ได้เนี่ยนะให้ตัดเฉพาะในบริเวณใต้ทรงพุ่มเท่านั้นนะครับในระหว่างแถวเนี่ยถ้าอยากจะใช้ยาฆ่าหญ้าก็สามารถใช้ได้นะฮะ แต่ถ้าวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะให้มีการตัดเอานะฮะเพราะว่าการตัดเอาจะไม่ไปทำลายจุลินทรีย์ต่างๆในดินนะฮะแล้วก็ยอดใบของหญ้าเนี่ยนะฮะก็จะเน่าเปื่อยย่อยสลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์คืนความอุดมสมบูรณ์ให้ดินนั่นเองนะฮะท่านก็ได้ไปทำตามนี้นะฮะ ก็สรุปแล้วเนี่ยนะฮะขั้นตอนที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นให้ปุ๋ยสูตรอะไรให้ทางใบอย่างไร ใช้ยาฆ่าแมลงชนิดแบบไหน ให้น้ำอย่างไรให้ใส่หัวสปริงเกอร์อย่างไรมีการตัดแต่งกิ่งช่วงไหนเพื่ออะไรเนี่ย ปรากฏว่าผลงานเกินคาดฮะท่านเพื่อนๆครับ นี่แหละคือความสำเร็จก้าวแรกเดือนนี้เดือนสิงหาเข้าไปแล้วนะฮะจะเข้ากลางเดือนแล้วเหลือเวลาให้เราอีกไม่กี่เดือนนะครับ ประมาณเดือนเศษๆเราก็จะถึงเวลาที่เราจะสะสมธาตุอาหารเพื่อชักนำสู่การออกดอกต่อไปโดยผมจะพาพี่น้องท่านเนี้ยนะเดินทางตามโรดแมปตามแผนแห่งความสำเร็จไปทีละก้าวไปทีละก้าว เพื่อไม่ให้ยุ่งยากในการจดจำไม่ให้ยุ่งยากในกระบวนการทำทุเรียนอีกต่อไป เอาละนะฮะเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ นำเสนอเพื่อนๆให้เกิด แนวทางแนวความรู้ว่าเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปทำอะไรกับต้นทุเรียนของตัวเองอะไรทำก่อนอะไรทำหลังนะครับ แล้วทำให้ถูกที่ให้ถูกทางให้ถูกเวลาเนี่ยผลงานมันจะออกมาเป็นแบบนี้ โดยที่ต้นทุนไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆครับ เพราะส่วนใหญ่ผมก็ให้ไปหาซื้อเอานะเป็นปุ๋ยยาตามร้านนั่นแหละนะครับ โดยที่ต้นทุเรียนจะเป็นตัวบอกผลงานบอกทิศทาง บอกขั้นตอนว่าที่ผ่านมาเราทำถูกหรือทำผิดนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในลักษณะแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ